เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ 7 สถิติสุดทึ่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตายังไม่มีแข้งไทยคนไหนทำได้รวมถึงระดับเอเชียของเขา โดยเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดสร้างประวัติศาสตร์ของอากิระนิชิโนะนะฮะมีส่วนสำคัญช่วยทีมทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกพร้อมกับเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมเอาชนะบาเรนไป 5-0 โดยเปิด 7 สถิติสุดทึ่งของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาที่ยังไม่มีนักเตะไทยคนไหนทำได้มาก่อนครับเริ่มจากนะฮะอายุ 15 ปี 8 เดือน 23 วันลงเล่นในไทยลีก 1 เป็นครั้งแรกตอนอายุน้อยที่สุด สถิติที่ 2 ก็เป็นอายุ 15 ปี 9 เดือนกับอีก 25 วันยิงประตูไทยลีก 1 ครั้งเป็นครั้งแรกตอนอายุน้อยที่สุด สถิติที่ 3 ก็เป็นอายุ 16 ปี 7 เดือนกับอีก 23 วันลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดU23 และยิงประตูในรุ่นนัดแรกเลยทีเดียว ต่อมาอายุ 16 ปี 7 เดือนกับอีก 11 วันลงเล่นใน AFC Champions League ครั้งแรกอายุน้อยที่สุดอันดับที่ 5 สถิติต่อมาอายุ 16 ปี 8 เดือนกับอีก 7 วันยิงประตูใน AFC Champions League ครั้งแรกตอนอายุน้อยที่สุด โดยสถิติต่อมาเป็นอายุ 16 ปี 10 เดือนกับอีก 3 วันลงเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก และสุดท้ายนะผมอายุ 17 ปี 5 เดือนกับอีก 6 วันยิงประตูใน AFC U23 Championship รอบสุดท้ายอายุน้อยที่สุดนั่นเองนี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็น 7 สถิติสุดทึ่งของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์ เหมือนตาที่ยังไม่มีแข้งไทยคนไหนทำได้เลยรวมถึงระดับเอเชียด้วยก็ตามครับโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดมากนะฮะเจ้าหนูคนนี้ซึ่งตอนนี้เขาก็มีข่าวว่าเจลีกนั้นสนใจเขาแล้วก็จะดึงเขาไปร่วมทีมนะฮะก็ต้องรอให้อายุครบซะก่อนเดี๋ยวได้ไปแน่นอนงานนี้ผมว่าต้องรอติดตามน้องเขาให้ดีๆเลย เราไปดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ซ้ายส่ายๆนะลูกพี่ชนาธิปยกลูกยิงฟรีคิกนัดชิงลูวานเจ๋งสุดในชีวิต โดยอากิโตะฟุกุโมริรุ่นพี่คนสนิทของเจ้าเจชนาธิปสงกสินนะฮะยกลูกฟรีคิกนัดชิงศึกลูวานครับในซีซั่นที่ผ่านมายอดเยี่ยมสุดในการเล่นฟุตบอลมาแถมเสียดายที่ทีมพลาดโอกาสคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยทางอากิโตะฟุกุโมริกองหลังวัย 21 ปีของทางคอนซาโดเลซัปโปโรนะฮะได้สัมภาษณ์ทาง Soccer Digest Web มาว่าสื่อฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่นโดยพูดถึงผลงานฤดูกาลที่ผ่านมาของต้นสังกัดของเขาโดยดาวเตะจอมฟรีคิกยอมรับมาว่านัดชิงรูวานคัพเป็นเกมที่สุดตราตรึงใจที่แม้จะพ่ายแพ้ต่อคาวาซากิฟรอนตาเร่ในช่วงจุดโทษไปด้วยสกอร์ 5-4 ซึ่งเสมอกันไป 120 นาที 3-3 นั่นเอง โดยเกมวันนั้นนะผมฟุกุโมริปั่นฟรีคิกสุดเฉียบขาดเลยนะที่พาทีมพลิกนำไป 3-2 ช่วงต่อเวลาพิเศษน่าจะชนะอยู่แล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าทีมยันสกอร์ไว้ไม่อยู่นะฮะก่อนจะโดนคาวาซากิฟรอนตาเร่ไล่ตามตีเสมอและแพ้จุดโทษไปในที่สุดนั่นเอง โดยทางอากิโตะฟุกุโมริได้เล่าว่าพูดถึงลูกฟรีคิกในนัดชิงบอลถ้วยจริงๆแล้วผมกะจะว่าจะปั่นฟรีคิกข้ามกำแพงนะแต่พอดีเห็นกำแพงและนักเตะคาวาซากิฟรอนตาเล่ตั้งกำแพงได้ดีมากผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนไปกดเต็มข้อมุมสามเหลี่ยมเข้าไปเลย ผมว่าน่าจะเป็นลูกที่ยากมากเลยนะด้วยบรรยากาศอีกทั้งสนามนั้นมันก็มาจากจินตนาการของผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าจะสวยขนาดนั้นอยู่ในความทรงจำของผมมากเลยแต่ที่น่าเสียดายที่ทีมไม่ได้แชมป์ในวันนั้น ทั้งนี้นะผมฟุกุโมริสนิทสนมกับเจ้าเจชนาธิปสงกระสินแข้งไทยเป็นอย่างมากนะฮะโดยเจ้าเจเนี่ยนับถือเป็นพี่ชายสุด love ถือว่าเป็นกองหลังที่ขึ้นชื่อของเจลีกเพราะมีฟรีคิกที่อันตราย โดยผลงานของเขาในปี 2019 นั้นในบอลถ้วยยิงไปทั้งหมด 3 ประตูกับอีก 10 เกมกันเลยทีเดียวนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ชนาธิปสงกระสินยกให้เป็นลูกพี่เขาเลยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เบอร์หนึ่งในใจศุภณัฏฐ์เลือกแข้งระดับโลก1คนเข้ามาร่วมทัพปราสาทสายฟ้า โดยเจ้าแบงค์นะผมฝันอยากจะเล่นร่วมกับเมสซี่เจแข้งเบอร์หนึ่งของโลก โดยเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าอนาคตไกลวัย 17 ปีคนนี้จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติไทยออกมาตอบคำถามผ่านรายการไทยลีกทอล์กที่ถามมาว่าถ้าให้เลือกนักเตะระดับโลก1คนมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตนเองจะเลือกใครโดยนักเตะทัพช้างศึกU23ได้เผยมาว่าถ้าเลือกได้แน่นอนคงต้องคนนี้เท่านั้นครับเรียวเมสซี่กองหน้าว่าที่ตำนานของทางบาร์เซโลนาและนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกในตอนนี้เหตุผลก็เพราะเขาแทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วครับเขาประสบความสำเร็จมากมายทั้งรางวัลส่วนตัวและคว้าแชมป์มากมายกับสโมสรการันตีว่าเก่งที่สุดในโลกเลยครับ สำหรับลิโอเนลเมสซี่ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 32 ปีคนนี้คว้ารางวัลบอลลงดอร์ไปแล้ว 6 สมัยทั้งนี้ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 นั้นจะกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งในเดือนกันยายนนี้นะฮะส่วนเรื่องของวันเวลาการแข่งขันเราทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดประกาศกันอีกครั้งดีกว่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในใจของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนนี้กันเลยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คู่ค้าธุรกิจสามแข้งการท่าเรือเป้าหมายการเสริมทัพของเมืองทอง โดยมีรายงานข่าวมาว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะกำลังเล็งเป้าหมายในการเสริมทัพในแดนกลางและมีผู้เล่น 3 คนของการท่าเรือ FC อยู่ในข่ายนั้นอีกด้วย โดยหลังจากทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นกำลังทำการขายสารัชอยู่เย็น กองกลางกัปตันทีมของเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะออกไปจากทีมไม่กี่วันข้างหน้านี้ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาเสริมทัพแทน ซึ่งรายงานข่าวมาว่ามีนักเตะชาวไทยหลายคนที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดโดยเฉพาะการผู้เล่นการท่าเรือ FC นะฮะที่ถือเป็นพันธมิตรและสโมสรคู่ค้ากันทางธุรกิจ โดยมีรายงานมาว่ากองกลางทีมการท่าเรือ FC ที่ตกเป็นเป้าหมายของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นมีอยู่หลายคนแต่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการนรินทร์ถาวรศักดิ์สรรเสริญริมสวัสดิ์และก็ฉัตรมงคลทองคีรี โดยในรายของการนรินทร์ถาวรศักดิ์ปัจจุบันอายุ 23 ปีนะฮะ มีดีกรีทีมชาติไทยอยู่ 23 เขาเพิ่งย้ายจากราชบุรีมิตรผล FC มาร่วมทีมการท่าเรือ FC เมื่อต้นปีนี้ แต่ด้วยผู้เล่นแดนกลางที่อัดแน่นของทีมการท่าเรือทำให้เขามีโอกาสที่จะย้ายทีมอีกครั้ง เพื่อหาโอกาสในการลงเล่นที่มากยิ่งขึ้น ขณะที่รายของสรรเสริญริมวัฒนะนะฮะวัย 22 ปีคนนี้กับฉัตรมงคลทองคีรีวัย 23 ปี ยิ่งแทบจะไม่มีโอกาสได้สอดแทรกขึ้นทีมชุดตัวจริงของการท่าเรือ FC ทำให้มีโอกาสสูงเช่นกันที่จะถูกส่งไปให้ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นยืมตัวไปใช้งานนั่นเอง ทั้งนี้นะผมการท่าเรือ FC กับ SCG นั้นถือว่าเป็นมหามิตร มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก โดยปีนี้การท่าเรือคว้านักเตะของ SCG เมืองทองมาร่วมแล้ว 4 คน นั่นคือแฮมเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส อดิศักดิ์ไกรสอน ชาวริวชับปุย และล่าสุดก็คืออดิศรพรหมรักษ์กองหลังทีมชาติไทยนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอดีตนักเตะของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีกหลายคนที่ย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ FC นั่นคือทศพล ราเทศ ศิวกรจากคู่ประสาท ธนบูลเกษารัตน์ และก็เจนรบสาวเภาดีนะฮะ นี่นะผมเป็นว่างานนี้นะผม 3 คนที่ว่านี้นะฮะก็มีโอกาสที่การท่าเรือนั้นจะปล่อยไปให้กับ SCG ยืมตัวไปใช้งานในการปั้นสายเลือดใหม่ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า 3 คนนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการค้าแข้งอยู่เหมือนกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาจอยกันเถอะพี่ ทิติพันธ์ยาหอมใส่สารัตหวังได้ร่วมงานกันที่ BG โดยเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะทีมชั้นนำในศึกโตโยต้าไทยลีกออกมาเผยถึงเจ้าตังสารัตอยู่เย็นอีกหนึ่งกองกลางดีกรีทีมชาติไทยจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกฝรั่งสารัตได้ตกเป็นข่าวหนาหูมาว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาร่วมงานกันที่ริโอสเตเดียม โดยดาวเตะคุณพ่อป้ายแดงวัย 27 ปีคนนี้นะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดและก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะทว่าจากข่าวที่ออกมานั้นทำให้ทิติพันธ์ได้ออกมาพูดถึงแข้งเพื่อนร่วมชาติจากกระแสข่าวลือข้างต้นนั่นเอง โดยเจ้านิวได้เผยมาว่าแน่นอนครับสารัตนั่นเหรอเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่แล้วซึ่งถ้าย้ายมาจริงเขาจะช่วยระดับแผงมิดฟิลด์ของเราได้อย่างแน่นอน เขามีประสบการณ์เต็มเปี่ยมทั้งในสโมสรและก็ทีมชาติแต่ที่เคยร่วมงานกับเขามาทำให้เราทำงานง่ายยิ่งขึ้นในแดนกลางครับ ตอนนี้กองกลาง BG จะมีผมกับพี่ตั๊กนะฮะสุมัญญาปุริสายคนนั้นแต่เราทั้งคู่จะเล่นเกมรุกซะมากกว่าเกมรับซึ่งถ้าเราได้ตังมาจริงจะทำให้เกมแดนกลางสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ อีกทั้งยังมีพี่เบนซ์นะฮะพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ยูกิบัมบะที่มีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วถ้าได้ตังนะครับมาอีกคนจะทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนส่วนตัวอยากจะให้ดีลนี้เป็นจริงครับและมองว่าจะเป็นดีลที่แฟน BG รอคอยอย่างแน่นอนครับนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของเจ้านิวทิติพันธ์ได้กล่าวปิดท้ายนะครับผมสำหรับทิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็สารัชอยู่เย็นนั้นทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยที่นิวนะฮะยังอยู่กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็ทีมชาติไทยนั่นเองครับนะผมเป็นว่าข่าวนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะร้อนแรงเสียเหลือเกินที่เจ้าตังสารัชอยู่เย็นนั้นเตรียมจะโดนปลดออกจากทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะผมโอ้โหงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ม้วนเฉลยแล้ว 3G สนใจดึงตัวเยสจริงไหม โดยทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะผมยืนยันชัดเจนเลยว่าไม่สนใจดึงตัวอันเดรส ตูเยสกองหลังชาวเวเนซุเอลาเพราะมีวิกเตอร์คาโดโซอยู่แล้ว โดยหลังจากที่มีข่าวลือมาว่า BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะทีมดังของศึกไทยลีกกำลังให้ความสนใจกับอันเดรส ตูเยสกองหลังชาวเวเนซุเอลาที่เพิ่งแยกทางกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดข่าวลือดังกล่าวก็อาจจะต้องตกไปเพราะว่าโค้ชง้วนเนี่ยสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์นะฮะผู้อำนวยการสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันแล้วว่าสโมสรไม่ได้สนใจและไม่ได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับตูเยสอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใด โดยตอนนี้ BG ปทุมยูไนเต็ดมีกองหลังโควต้าต่างชาติสุดแกร่งอย่างวิกเตอร์คาโดโซแนวรับชาวบราซิลอยู่แล้ว อีกทั้งโควต้าต่างชาติของทีมแรปปิดตอนนี้ก็เต็มแล้ว และคงไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นต่างชาติอีกสำหรับนักเตะต่างชาติของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นในปัจจุบันนี้ประกอบไปด้วยวิกเตอร์คาโดโซ ดานิเอลโตติ บารอส เทโดรี ยูกิบัมบะ อาวโรซิวา นอตชารู อิดาน และก็อิฟรานฟันดี้นะครับเป็นว่าข่าวนี้นะผมก็จบไปนะฮะ แล้วก็ตกไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าทางนะผม BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นไม่ต้องการจะดึงตัวตูเยสคนนี้เข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ